10 แมตร
10 แมตรบ่ซะ อันก่อนหนึ่งนะ แปลมะขาม อ๋อ สูงดีเนาะ ดุนแบบยื้อเอายังบ่ได้เด้อเด้ สาวแต๋วนี่ บ้านนี้ด้วย ท่วมหัวเจ้าบ่
กายหัว
กายหัวสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ ยิงเขียน
ไอ้ <laughs> ทักทายกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ กลับมาเสียงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงบ่ยาวกะ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไข้อีกแล้ว
แต่ไก่สาวแต๋วได้ไข่
ปันกันนี่แหละเนาะ สบายดีละ
สบายดี ยังบ่ลูก
เบิ่งข่อยคือมันสิบวกข่อยนี่เนาะ เจอของหนักคืนนี้ กับลูกบ่ได้
เนี่ย
เจอของหนักคืนนี้
ถึงไม่ต่อย
หนักกว่านี้
คือบ่เฒ่า ใส่เบี้ยเฮ็ดเบี้ย
เออ โอ้ บอกว่านี่ เพราะว่าข่อยรอดได้ปีนี้วะ
เฒ่าใส่ย่อเฒ่า
ไม่เฒ่า ไม่เฒ่า
มา
เฒ่าร้อยสอบบ่ มีแต่ผู้หญิงอ้อยต้อย พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนซานเรานะ มาย่อลูกเมื่อยเนาะ หกเจ็ดคนมีแต่ผู้หญิงในเฮือนนะ คล้ายๆ เฮือนเจ้าอะนะ แต่ผู้หญิง เมื่อเราบ่ได้เว้าได้ว่า ให้ไปยกเขาแล้วว่า ให้พ่อยาวไป ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นหน้านี่เด้อ บ่ได้ยุกบ่ได้ย่อดอกเราวะ ไปฮอดโล บ่ได้ยุกบ่ได้ย่อเจ้าบ่เดียววะ
ไปบ่คือติ
ไปบ่คือเหรอวะ บ่ได้คือดิไป ไปฮอดน้องสาว น้องเพิ่นก็เต้นลงด้วยพี่น้อง เพิ่นดีใจเนาะ ใส่บาดินสิมามื้อใดนะ
เพิ่นว่ารอก่อน คิวเฮา คิวมันตอนนี้แหละเพิ่นว่า แต่ยังข่อยรอ ข่อยเมื่อย ข่อยนั่ง
จะรอดินบ่เดี๋ยวนี้
สบายดี แต่รออยู่ตั้งแต่เช้าเนาะ มาแต่เช้าข่อยเมื่อยนั่งใหญ่หอบวงกลมหมดแล้วนี่ กับน้องแต๋ว
ตะข่ายก็มาเรียบร้อยบ่ อ๋อ
ถามมือกล้องอยู่เด้อ
เสื่องมาอยู่ในพุ้นเนาะ ตะข่ายเพิ่นก็
เสื่องบ่ได้แล้วล่ะวะ เจ้าของเอามาจ้องคู่มื้อแล้ววะ
ฮะ
เจ้าของ เดี๋ยวเขาสิเอาไปแล้ว
อ๋อ เจ้าของเขามาเอาบ่ พี่น้องกันเนาะ
สบายดี
สบายดีลูกล่ะ สบายดีด้วยฮะ สบายดีดู ใครอยู่เพิ่นบ่อยากย่านปานใดแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ รอดินที่ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยดิน
เพิ่นน่ะสิพากินข้าวเที่ยง
เพิ่นสิพากินข้าวเที่ยงกันบ่
โอ้ยเนาะเราก็หิวแล้วอ่ะคุณตั้งแต่เช้า ฮอดคิวเฮาเลยพักได้วันนี้
อันสิมินนั่นนึงเด้อเพิ่นอาบน้ำมานี่ตอนเช้ามานี่
โอ้ก้อยไปยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่เมื่อกี้บ่ได้มินนะมาพาว่าออกมานี่แหละ
เขียวก็บ่ได้สี
ว่าดอก
เอ้าอีนะ
โอ้ยยังนักหนา
เห็นชมมุกแพงอะดิ
บอกว่ามัน ข่อยนอน
ว่าง่ายว่า
ข่อยนอน
ยังบ่ทันหมู่ได้นะ
ข่อยนอนจม นอนจมแล้วมันนี่มาบุญเข้ามาแล้วก็ไปเลยป่าเลยลูกตูดปีกขึ้นมาล่างหน้าเอา
เบิ่งกันทั้งดังเลยก็แล้ว
เอาหัวจุ่มลงน้ำลงถังแล้วเอาแตหน้าดิ
แต่ว่ายับนี้ได้แต่
ไอ้ที่จะเคยเห็นบ่
เคย
เอาแบบว่า ล่างแต่ตานะ เช็ดจิตน้ำมาแล้วก็
หนักตา
แต่นะว่าสมมติก็ยังใจขี้เดียดเลยนะ
น้ำนี่ต้องซิดออกเลย
สังเกตหมด
เนี่ยมันติดเด้อย่ามาติดอย่ามาติดมือหลายเลยซิดออกน้ำ
เกตหมดน้อยๆนะมึงแน่
เนี่ยบ่
ตาที่ได้เห็นอย่างวะ นี่ในร้านไหนนะ
อืมอืมมีอาการแล้วบัดนี้
อยู่ดีๆว่ายาก แหละสอนอยู่ผู้คนอะไรน้องไอ้โอ้ตายไป
อืม
อืม
สิให้ตอนนี้นะ
ที่ให้
ตอนนี้แหละ
บัด
ระบาด
กลัวเบิ่ง
เด้อ
อ่า
คักเห็นแล้ว
เนี่ย
อ่าอ่า
อืม
ตอนเวลาเฮาลูกเต้าเฮานี่ต้องหัดให้อยู่นำผู้คนอะไรแล้วก็สอนเขาเว้าคำนั่น
ข่อยว่าแล้ว
แม่บ่อยากดื้อปานใดเลยเด้พี่น้องกันเนาะ
สิเฮ็ดให้ ตื้นเคยเรื่อยๆ
ใครเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่น้ำเรื่อยแหละก็ใครแน่เด้ เดี๋ยวกี้ใกล้ฮอดบ่ได้
อ่ะใช่ใช่ใช่เลย
ย่างตามก้นเมแล้วบ่ได้ห่วงเม
อืม
เฮ้ยจังไหนเพื่อนแล้วเมเพิ่นจะเอาผัวใหม่มาอยู่น้ำนี่
ยันบ่ได้เอา
เอ๊ะ เพิ่นสิรู้สึก ย่างตามก้นเมก็บ่ได้ห้องโอกโอกไปวะ ห่วงเมเด้ หมอหน่อยนี่เออ หนีบมือนะเฮ้ย ถ้าแกกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
ตอนเพลนยัง
ข่อยยังบ่ได้กินข้าวหยังเลย
กินบ่ มีแต่หมกแตง
กินตำเต็งกินแล้วแตงว่ากันพี่น้องกันเนาะ เรื่องดินเรื่องหยังประมาณจักหลังกันนะของน้องน้ำฝนคือเพิ่นก็เทยายแบบนั้นบ่คือจังได
ถ้าเพิ่นไว้อันเสริมนะว่า เวลามาน้ำมันต้องยุบเลย
คือมีของลัง
อ๋อมันยุบบ่
ยุบมันต้องได้ส่วนใส่
อ๋อ เอาเกลือเฮาคือยังบ่เปื่อยเนาะ
น้ำหมอกบ่ลง
มันหนาวเนาะ
หนาว
คือว่าแล้วมันหลายเนาะ เพิ่นเฮ็ดจักเพิ่นเฮ็ดอะไรเนาะเกลือนี่คักแท้ เอาขี้ดินเฮ็ดคือว่าเฮ็ดไรเนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นหม้องอันนั้น
โอ้สมมุติว่านั่นเนาะ
เพิ่นกองจักเทื่อ สิไปนอนก่อนบ่
โอ้รถแล่นเข้าหันนั่นได้ก้นลงหันได้นั่นอยู่บ่
อ๋อ รอ
สมมุติว่าเฮาสิแท่งดังดังหนึงอะเนาะ
ได้สิเป็นหยัง
ใช้น่าจะเช็ดแบบใด สิเทงหลังอันหนึงบ่
ก็สิ เขานี่ค่าต้นไม้เนาะ ถอดบ่ได้นี่
ต่อข้างหลัง
เนื้อถอยเขาหันก็ได้เด้อ
อันหนึงบ่
แม่นเพราะยันเพื่อมันแม่นมันยุบอหย่างนะ
มีติดไม่เป็น
มันยุบอยู่แล้วนะ
เพราะว่ายันถอยตรงนี้ยันมันข้าวนี่ไป ก็ต้องถอยฟังนั่นแล้วก็ให้เราถอยเอียงแล้วก็เขาก็ผู้อยู่กองไปกองมันเนาะ
โดย
กองไปคนค่ะ บ่ได้เคลียร์ลงเงินหม่องโกนเด้ วางแผนไว้ป่านนี้มันเปลี่ยนใจบ่มาได้บ่จักแถว
ประมาณจักรถนะเพิ่นว่าเพิ่นประเมินให้นะ
อันนี้เรียกว่าจะเอาใส่เบิ่งก่อนแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าประเมินนะขึ้นกับเฮา ว่าเฮามีสำใด
พออยู่บ่พอดิ
ยังพอเงินบ่ บ่ยังบ่ฮู้เลย แต่ว่าตามที่ข่อยว่านี่ข่อยสิเอาอันน่ะ12 12ก่อน เอาใส่12แล้วก็ สิถกไว้อีกข้างหนึ่งเด้ เอาเข้าอันเฮือนใน10เข้าเฮือนใน10แล้วก็สิไว้ข้างหัน กองหนึงแล้วก็ไว้หลังในกองหนึงเอ้ยต้อง13เพิ่นเนาะเฮ้ย หันเพนเพิ่นอีกเด้
อืม
แต่ก็เบิ่งว่าเตียงว่าถ้าเงินนำข่อยบ่พอก็เราสิเติมใส่
อืม
ให้มันจบงานตัวนี้ไปแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จังว่ากันนะเพราะว่ามันขั้นตอนที่ว่าดินดอนต้นหญ้าเนี่ยก็คือเฮาฮู้ได้หามาเป็น
อืม
อาทิตย์สองอาทิตย์แต่พอสิได้เนาะ
แม่นมันยากได้ช่วง
มันยาก เพราะเรา
เพิ่นบ่จกก็คือเพิ่นบ่จกดีเด้
ช่วงเพิ่นบ่จกนี่คือหายากได้เลย
ของพวกนี้นะ ช่วงเพิ่นบ่จกนะเนาะ
ไปดินในวัดปะเดินวัดปะ
เอาไปยังล่ะ
มาชวนหมูหน่อยนี่เลยชุด
เออ ลูกเคยนะ
ลอง ลองเบิ่ง
ลูกเคยเจ้านะ
เออลูกเคย
เอาบ่ลูกเคยนะ
เป็นบ่ลูกเคยข่อย
เอาได้แล้วเนาะ
นะเป็นบ่ เจ๊ไอ้พิงนี่ คดมาจ้ะ
เอาได้แล้วใหญ่มาโดดโย โหเบิ่งคือสิบวกข่อยนี่บ่
แบบแนวแบบว่าหาเรื่องแล้วนะแนวมันต้องสายตา แค่สายตากันนั่นเลย
สายตากินขาดบ่
โอ้ยมือกล้องเขาอีตนมาเลยเนาะหมุนหาอยู่คนแหละเจ้าผ่าเชือกคุ้ม
บ่มัน เราหามุมแจ้งแม่นบ่
หามุมแจ้งเจ้าเคยหายเราบ่
เฮ้ย
ถ่ายอันน่ะคลิปมืดบ่
แม่น เอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เรื่องดินเรื่องดอนตอนหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ข่าวดี เอ๊ะ นะ
บ่แม่นข้อยเห็นคิดว่านะอีหยังแล่น
ข่าวไล่ผ่านไปข่าวดีผ่านมาเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ ถ้าติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิมีข่าวดีเพิ่มเติมมีหยังเข้ามาคือกัน แต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือที่ผ่านมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เฮาเฮ็ดเรือนดังบ้านหลังใดก็ เกือบว่าแล้วทุกดังพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอาจจะไผสิไวสิช้าแค่นั้นแหละเนาะ แต่
ขึ้นกับผู้ใหญ่เพิ่นแหล้ว
ขึ้นแม่น แล้วทุกหลังคา
ข้อยเจ็บตาเดี๋ยวนี้นะ ที่ข่อยเห็นฮีว่าแม่นหยังแล้วข่อยปิดตาไว้ลมมา
อืม
เจ็บตาคัดตาซะ
โดย ไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิไปเอาหยังก็
เอามาข้าม
มาคามากินส้มบ่
หน่อย
พอดีแล้วข่อยเมื่อยมียาคลายเส้นกินบ่
อยากคลายเส้น
แม่น
บ่มี
บ่งอกกันเนาะเจ้ากันเนาะ
งอกเด้อแถวนี้ นี่ นี่บ่มีเลย
มีแต่ทางข้างบ่
มีแต่ข้าง
งอกกันเนาะประตูบ่ได้มีไหนเบิ่งรถ
มีบ่ร้ายหรอ
บ่เราแปลกปูนได้เลยมันเป็นสีแดงเบิดนะ
แม่นบ่ แล้วบ่ได้ยอมบ่
บ่ได้ยอมเลยปูนได้กัดนะ
อันนั้นนะ
ว้าย
เอ
ใส่หมวกยังบ่อยู่
อ เอาปูนกัดปูนนี่กัดผมเฮาบ่
ยัง
ฮะ
ผมแข็งด้วยนะบ่
เออ เบรกใช้เราบ่เราบ่ได้เบรก
โอ้บ่แบกก็เราไปทำความสะอาดมันควันพุ่งขึ้นมันก็มาเต็มหมดแล้วหัวนี่
อืม
ค่อยนี่แบก ผมโดน
ก็คือบ่เห็นเด้จ้ะ
ฮะ
ปูนบ่กัดมันจะงอกอะ
บ่แม่นตั้งมันงอก
<laughs> ตั้งเถ่าติ
ตั้งมันเฒ่าเลย
<laughs>
โอ้สองบ่มีเฮ็ดได้บ่ยาวพุ่น
เนาะคักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งกันเด้อซะเด้อ
โอเคข้อยก็ออกไปเอามาคาบกัน
เอา
มีแต่มะขามบ่ในหน้าเจ้านะ
มีบ่ปลาเด็กปลาเด็กเน่ามีบ่
ปลาแดกเน่าจักแล้วคันมันบ่เบิด
บ่เด็กเนาะ
เอามาปลาเด็กเจ้าก้อยคือมาแล้วเด้อก้อยมาแตหน้าเด้อ
เน่าๆมื้อนั้นเห็นบ่
นะกินกับมะขาม
เจ้ามักเน่าๆบ่
โอ้คักเลยเนาะ
ว่าวได้ว่าวบุญมา
เนี่ย
ยังเคยนี่
กินตัวเจ้าของก็เน่าได้สิกินเน่าอยู่ได้
<laughs>
บ่อาบน้ำ
อันน่ะ
ยายยังไม่ได้กินข้าวเลย
บ่บุญมายังมีคือขี้ใช่ป่ะวะ
มียังไงนะ <laughs> เออ
เอาปลาแดกมื้อนั้นนะ มินก็ขี้ใช่ป่ะ
อย่ามาได้ครับบ่บ่เอาที่กูกินเนาะ
เอ้ามันกินมันก็แซ่บอยู่เนาะแต่ว่ากินมัน
เพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติได้ทำมินมันแซ่บ
แม่น
แต่ว่า
ถ้าบ่มินนี่มันจะออกส้ม
แต่ไปใส่แกงน่ะบ่แซ่บ
แม่น
เฉพาะกินอันกับส้มกับแบบนี้แหละแซ่บ
โอเคไปเอากันเด้อ
โดย
สบายดีเด้
สบายดีสบาย
อ
แม่โทรศัพท์เจ้านะ
ดีเนาะ โทรศัพท์ มาไวเด้มันไปเลยไปหอมแก้มเมียปาดป้ายอยู่นะเด้
หอมหอมแม่เหรอลูกอยู่ในเพื่อนเบิดเหรอ
โอ้ถ่ายกินอยู่เนาะ
ของว่าบุญได้นะถอดรถเหรอของเจ้าจะเอาไป
เอาเดี๋ยวไป
ชิชาเนี้ยเดือด20%
นะพี่น้องเลย มาเบิ่งตะไคร่แล้วก่อนมาเลย อ๋อแน่นอนดีเนาะ พี่น้องเลย ตะไคร่ จักก้อนี่ ก้อหนึ่งจักเม็ด
ความยาว10 เมตรฮอด
10 เมตรบ่จ้ะ อันก้อหนึ่งนะ แปลมะขาม อ๋อสูงดีเนาะ ดุนแบบยื้อเอายังบ่ได้เด้อเนี่ยชาเตียวนี่ บ้านนี้ด้วยถ่วมหัวเจ้าบ่
ใจหัว
กายหัวชาเตียวพี่น้องเลยเนาะรุ่นชาเตียวนี่บ่ได้เลยชาเตียวนี่ ผมมีบ่มีสิทธิ์ยื้อเลยพี่น้องเลยเนาะ
เลย
เออคือเป็นนั่นเนาะ
ไปต้มคุ้มกัน
ฮะ
ต้มคุ้ม
เออ เอาพี่น้องก็รออันว่า ดินเนาะ มาเบิ่งทางน้องทั้งใสก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกันทวนทวนอยู่เนาะ
น้องไปแลกแสนแสนปลายบ่ รับ
เฮึบ
น่าประมาณ
พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
1,300หรือว่า 1,200เอาประมาณนั้นเนาะบ่เนาะ
เอาขึ้นเรียบร้อยเนาะ ดินพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ไปแลกซื้อหยังกันน่ะเนาะ ยามจำเป็นเนาะ
สบายอยู่เนาะ
โดยสบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามเนาะ
เอาดินเข้ายามนี้บ่คักปานใดเนาะ
เพราะว่าเพิ่
เราต้องได้มาน้ำเองเนาะ
น โดย
คือยามฝนนี่ใครแน่มันมาให้โลด
แม่น ยามนี้ก็ต้องได้มาน้ำเองเนาะ
แม่น
โอ้ทางเบาไลสัตว์ตรวจไปถูกเนาะ <coughs> น้องน้ำฝนติดรถไปนำเพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ซ้ำว่า เบาไลสิเซอร์ไพรส์เนาะ เรื่อง ตะข่ายเพิ่นเนาะ
ก็ถามเพิ่นว่าไปเพิ่นว่าไปโรงเรียนก็เลยว่าสิไปซื้อนม
เจ้าว่าเจ้าสิไปซื้อนมให้ลูกเจ้าโดยครับ มานี่ได้
เรียบร้อยเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นขอติดรถไปนำเบาไลบางเช้านี้ติ ไปซื้ออัน
บ่พอดีว่าเห็นนม
อึบ อึบ อึบ
เอาข้างใหม่มานำนะนี่
อึบ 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 <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาดินเข้าพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับเพื่อนน้อง สาวพลและสาวแตวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ยังคันแข่งกันเนาะ ลม กลับมาลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ดินจกมาใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ก็แสดงความดีใจกับน้องน้ำฝนเพิ่นเนาะ
หกล้อเนาะ
เพิ่นได้ตะข่ายเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหกม้วนบ่ได้จักว่าหกม้วนเนาะ
จักรถนี่เนาะ
เพราะว่าอันทาง ผู้ใหญ่เนาะเพิ่นอยากให้ ต่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า เวลามีคนขี้ลักลักแงะก็คือแบบเพิ่นสิมาด้านหลังบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ ทางหน้าอย่างเดียวเนาะ มาดูอ้ายสิชวนซอยจักเล็กจักน้อย อ้ายชวน ซอยน้องน้ำฝนก่อนพี่น้อง ใครเนี่ยแต่ว่าລົດเพิ่นถอยเข้ามาได้เนาะ
ฮึบ
แต่มันสิง่ายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮึบ
ก็คือว่าเพิ่น
มาแล้วฮู
นะ
มาแล้วมาแล้ว
รถ โอ้รถหุ่นไดเพิ่น โอ้ บ่มน้ำนี่คือแบบ ยุบลงแน่นอนเพราะว่ามันเป็นดินบ่แม่นดินทรายเด้พี่น้องมันเป็นดินดาบนะ
เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ ดินทรายบ่นี่นะ
บ่มันเป็นดินดาบ
ดินดากเลยนี่เนาะ
ดินดาบปนทรายมันก็ อยากอัน เวลาบ่มน้ำนี่เป๊ะๆขนาดนี้
ดิน เลยดินดาก
นะ
พี่น้องเอ้ยเนาะอันบ่ฮู้ว่าเมืองไทยอันพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นดินดากกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยดินเหนียวบ่
แดง
หรือว่าที่ไหนพี่น้องเอ้ยเนาะอยากคอมเมนต์เข้ามาได้อพี่น้องเด้อ ดินดากนี่คือดินเหนียวๆแดงๆเด้พี่น้อง
ดินนาเพิ่นก็เอิ้นว่าดินเหนียว
ดินเหนียวบ่
ดิน
เอ้ยดินเหนียวบ่
ดินเหนียว
<laughs>
ว่าโคตรเหนียวอะ
ดินโคตรเหนียวติ
ดินแดงเหนียวเพิ่นว่า
ดินมันเดืองเด้อซะ
ดิน เหลืองเหนียว
ดิน <laughs> มันมีแรงเลยเนี่ยมีลำน้ำไหนลำน้ำพลเลยมันมีแต่แรงไหน
โดย
มันเดืองก็ดินเดืองเหนียวบ่
ดินเหนียวผสมกัน
อันนี้มีหมากกะหินนำพี่น้องเอ้ย
โดย
มีอยู่หมากกะหินนี่เดี๋ยวยังอุ้ย อู้ อู้
โอเค
แข็งแท้เหรอ
คักได้ส่วนเจ้านะครับ บ่าวทองใสเราขุด2 บาทบ่ขุดละหัววะ
จับโกกติ
สัตว์โอ้ขึ้น
แล้วแป๊บเดียวแล้ว
แม่น
เอา เข้าแจนะบ่ต้องใช้บัดนี้แก้วน้ำมันเริ่มพอแล้วนี่เอาเข้าแจนี่เนาะบ่ต้องใช้เนาะ นี่เนาะ
แม่นแม่น
นี่
มาน้ำโอ้ยังโยบตั้งหลายเติบอยู่
โอ้ยยังสิขุดก็ได้อยู่
แม่น
เพราะว่า ต้องมาอยู่แล้ว แต่เนี่ยปลูกยามฝนแล้วเนาะบ่ยากอันนั้นเนาะ
แม่น
ฝนจัดการให้เลย
ผลจัดการให้เด้อ
นี่แหละพี่น้อง
เพื่อน
ก็คือคนลาวนี่เพิ่น สิมาก่อเฮือนเมียนและเพิ่นก็สิบ่มุงหลังคา
แม่น
เพิ่นอยากให้ ฝนเนาะ ตกใส่พี่น้องเอ้ย
มันเจ็บคัก
แม่นมันสิแจบ
ค่อยยาขึ้นที่
บางรังนี่เจ็บจน นั้นว่า
คือเดินเลย
คือเลินเลยบ่ได้มันบ่ได้วงหลังคาเทื่อเด้
นะ
โดย
เบิดงบเด้
หลายปีติ
หญ้า
แม่น
หลายปี
หญ้าก็ขึ้น
หลายปีปลาเมียนเด้
เอองบจนเบิดวะ
งบเบิด
หญ้าขึ้น อื้อ
อันแบบว่าต้นไม้ก็ขึ้นเต็มอยู่
แม่น
โดย บรรยากาศ
ว้าเด้ออาจารย์ใส่ ส่งมาวันนี้ปานว่าไอ้จอนนี่เนาะ
เอาเตรียมโตเด้
อ๋อเตรียมตัว
เพราะว่าสิมาอัน
ไอ้จอนนี่มือปราบ
สมมุติว่าเฮือนสาวแต๋วเอาขี้ดินใส่กับกวดซอยลาวเลยนะ
โอ้
แบบว่ามันส่งขายาวแล้วมันก็จะเปื้อนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เตรียมตัวบ่ทันเลยข่อยมื้อเช้านี่
แม่นบ่
เออ ເພາະວ່າ
ຂ້ອຍຮູ້ແລ້ວດິນຊິເຂົ້າ ຂ້ອຍກໍເລີຍແຕ່ງໄວ້ເນາະ
ເມື່ອຍຍົກເຂົ້າລົດ ຂ້ອຍຕື່ນຊ່ວຍ ຕື່ນ ທຳບໍ່ໄດ້ນອນແຫຼະ ລູກກວນລູກ ມັນຢາກໃຫ້ພາໄປ ແລ້ວມັນຕົບຕີຢູ່ຜູ້ເຊົ້ານີ້ກະ.
ລູກຊາຍເຈົ້າບໍ່?
ເອີ
ຢາກໃຫ້ພາໄປແທ້.
ພາໄປຫຼິ້ນ ຢາກເລາະເດ້.
ເດັກນ້ອຍກຳລັງຢາກໄປເນາະ.
ແມ່ນ. ເຈົ້າມາຈັກໂມງເຈົ້າ?
11 ໂມງຮອດ.
ໄລ່ຫຼັງກັນມາບໍ່?
ແມ່ນ. 11 ໂມງ ຂ້ອຍແລກໆ ເຂົາວ່າໂທຫາບ່າວຕູນວ່າ ບ່າວຕູນບໍ່ຮັບສາຍ ວ່າຊິເອົາເພິ່ນມານຳວ່າ ບ່າວຕູນຈັກໄປທາງລະ ເພິ່ນປິດເນັດ ໂທຫາກໍບໍ່ໄດ້.
ເອີ.
ມາຜູ້ດຽວຂ້ອຍ ມາຜູ້ດຽວມັນກໍຈະເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຢາກມາ ຢາກມີໝູ່ມານຳບໍ່? ໂອ້ຍ ມື້ອື່ນໂທຫາຂ້ອຍກໍໄດ້ ຂ້ອຍຊິມານຳດອກ.
ມື້ອື່ນຂ້ອຍຊິຂົນເຂົ້າຄືກັນກັບເຈົ້າແລ້ວ.
ມື້ອື່ນນະ?
ແມ່ນ. ເອົ້າ ເມື່ອຍແລ້ວຂ້ອຍມື້ອື່ນ.
ເອີ.
ຂົນເຂົ້າຕົວເອງນະມື້ອື່ນ.
ຈັກຮ້ອຍນະ?
ປະມານ 100 ນີ້ແຫຼະ.
ປາດ ຂົນຢູ່ໄຮ່ນາບໍ່ເຈົ້ານະ?
ຂົນຢູ່ນາ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາບ້ານ.
ໂອ້ ແຕ່ອັນນີ້ຄົນເຂົາ ຄົນຢູ່ນາມາບ້ານບໍ່?
ແມ່ນ ฉัນຊິເມື່ອຍບັດ.
ປາດ ຕ້ອງລະວານເດ້ອາຈານເດ້ໂຕນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງລະວານໝູ່ແຫຼະ.
ນາວານໃຜແຫຼະ ໃຜກໍບໍ່ວ່າ.
ເອີ ຕົ້ມໄກ່ແລ້ວເນາະມື້ອື່ນ.
ຄົນເອົາເອງແຫຼະ ພໍ່ເຖົ້າກັບລູກເຂີຍແຫຼະຄົນ.
ສອງຄົນນະ?
ແມ່ນ.
ປາດ
ແຕ່ບ່າວພອນອັນເພິ່ນວ່າງກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນໄປຂົນຊ່ອຍຢູ່ ແມ່ນເພິ່ນມີວຽກໄປ.
ເອີ.
ຂົນມື້ດຽວກໍແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດໄຖສອງຄັນໂລດ ເທື່ອລະ 10 ປາຍສອບ. ຫາກເມື່ອຍແລ້ວ ຂົນເຂົ້າລະວ່າຍາວເຈົ້າ.
ປາດ ຂ້ອຍຈົນຖືກຄິງໄຂ່ຕອນນີ້ ເຈີເຂົ້າ 100 ສອບນະ.
ໂອ້ ເຂົ້າ 100 ສອບມັນບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍໄດ໋. ລົມຍ້ອນເດ້ເຈົ້າ.
ອໍ ເກືອບລົງວະ ໄຂ່ແຕກກັບມາຄືນແລ້ວຂ້ອຍນະ.
ໄຂ່ອີກແລ້ວວ່າເຈົ້າ.
ເອີ ເລີ່ມອີກແລ້ວ.
ເປັນນຳອາກາດບໍ່ຈັກ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ອາກາດມັນອັນນັ້ນເດ້ ພໍຕ້ອງໃຊ້ ເຈົ້າບົ່ມເຈົ້າກ່ອນ ອັນນັ້ນ ເອີ ສັບໃຫ້ມັນອັນນັ້ນ ໃຫ້ມັນແຕກກ່ອນ.
ແຕ່ໄຄແຕ່ວ່າເຮົາຂົນໃສ່ລົດຮຸນໄລເມື່ອຄືນນີ້.
ໄປຂົນຢູ່ໃສເກາະ?
ຢູ່ນານະ.
ໄກບໍ່ຈາກນາມາບ້ານ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄກ.
ໄກຕິ.
ແມ່ນ.
ເອີ ຂົນຂຶ້ນເລົ້າບໍ່ວະຍາ?
ແມ່ນ ຂົນຂຶ້ນເລົ້າ.
ແລ້ວວ່າຂົນຂຶ້ນອັນ ຂົນໄວ້ໃນເຮືອນດິນ ເມື່ອຍຕອນຍົກຂຶ້ນເລົ້າບໍ່ຈັກເນາະ.
ເມື່ອຍເບິດຂ້ອຍນະ ຕອນແລກໆນັ້ນເວົ້າຍ່ອງໆວ່າ <coughs> ຊ່ວງຊິເບິດບາດນີ້ ປຸບ ທຳເອົາເຂົ້າປຽກມາໃສ່
มันลอยเลยเด้
ลอย
มันลอยเลย
อ่ะซะให้จะ
เวลาเขาล่าแล้วมัน เฮ็ดหยังก็เมื่อยไปเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น <coughs>
เริ่มได้พอกันได้
เอ้าเจ้าก็เริ่มแล้วบ่
นะ
เอาซะพี่น้องเอ้ย ข่อยเฮ็ดนำบ่ได้แล้วมื้อนี้แล้วข่อยยอม
โอ้ยบ่เฮ็ดนำบ่ได้ก็บ่เฮ็ดหรอกเนาะ
ตัวเบิดแขนข่อยนี่
ผม
เดี๋ยวเจ้าสิรู้สึกเจ้าไปยกบ่ได้ขึ้นเลย
เมื่อนี่แหละข่อยสิ
อ่า
เมื่อย
เจ้าสิรู้สึก
บ่เมื่อวานนี่ ข่อยก็ยุกข้าวเก่าลงจากเหล้าคือกัน ประมาณ20กว่าสอบ
ผู้เดียวบ่
แม่นผู้เดียว
อ๋อ
แถวนี้ปวดเบิด โอ้เมื่อยพี่น้องเอ้ย
เออ
อันนี้ยังไข้ได้มันเป็นข้าวเก่ามันสิบ่อันนั้นมาได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันแห้งเลยเด้มันแห้งแห้ง
แม่นข้าวไหม้มันอยาก
ข้าวไหม้นี่ว่าโอ้
หนัก
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยอมรับว่า
โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อยอย่างเดียวเนาะ
สบายดีกันนะเด้อ
โดยเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดย
ไปพี่น้องเอ้ย เจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องเจ็ดตะเบิน
ไปน้องน้ำพลก่อนมันพี่น้องเอ้ยเนาะ